สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ วันนี้มาอัปเดตสินค้าที่หน้าร้านสาขา4นะครับร้านพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับผม ที่ร้านก็ตั้งอยู่ เยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับสี่แยกไฟแดงกลางเมืองเลยนะครับผมที่นี่ก็จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมก็รับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิเซกิฟอร์ดนิวฮอลแลนด์จอห์นเดียนะครับอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของแมคโครนะครับ ก็ เบอร์โทรตามที่ให้ไว้เลยนะครับผม 0803839789 นะครับ 084 048 3799 0991641255 นะครับผม สำหรับวันนี้มาดูกันว่ามีคันไหนบ้าง ที่ยังเหลืออยู่แล้วว่าคันไหนบ้างที่ขายไปแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ก็เริ่มต้น รถเช่ายังมีให้บริการนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับรถเช่า
รถเช่า
เป็นรถไถ ยันม่านะครับ ยันม่า เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับเปิดให้เช่าเหมือนเดิมนะครับใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับ สำหรับ นาปีที่ถึงนี้นะครับท่านใด ยังหารถไถหารถเกี่ยวข้าว ไปลุยงานช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับยินดีให้บริการครับ สำหรับคัน แรกเลยนะครับ คันนี้ เป็นรถเกี่ยวนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับยังอยู่นะครับคันนี้ คันนี้จะเป็นรถเกี่ยวมิตซูบิชินะครับ ตัวนี้ขนาด70แรง ขนาด70แรง คันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ลองดู มีตู้แอร์นะครับ แต่ว่าระบบแอร์น่าจะต้องเอาไปเช็คนะครับ เป็นขนาดหน้าเกี่ยว3แถว เป็นรถอุ้มนะครับ ระบบหัวยกไฮดรอลิกได้นะครับ คล่องตัวครับตัวนี้ เครื่องดีมากครับตัวนี้ เครื่องนิ่มๆเลย แท็กช่วงล่างสวยครับ แล้วก็คันนี้จะมีระบบออโต้มันโลนะครับ ระบบออโต้มันโล ระบบการทำงานชุดหน้าเกี่ยวชุดตู้นวดใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้ราคา 79,000 บาท
79,000
79,000 บาทนะครับ เครื่องดีครับ เครื่องดีปั๊มตัวเดินแรงดีนะครับ 79,000 บาทเท่านั้นครับ โอเค เป็นรถขนาดกลางครับตัวนี้ เครื่องดีปั๊มแรงดี แท็กช่วงล่างแท็กสวย สีสันก็เดิมๆครับโอเค หัวยกได้ด้วย ไม่ธรรมดาครับ ถัดมาไคโอติ EX 50คันนี้ติดจองเรียบร้อย รอส่งสปป.ลาว อันนี้ ขายแล้ว
ขายแล้ว
ส่งประเทศลาวครับ
โอ้
ไคโอติ
ส่งไปทางไหนครับ ออกด่านไหน
ส่ง ออกด่านช่องเม็กครับ
ช่องเม็ก
ใช่
อุบล
ครับ มี2คันลูกค้าเอาทั้ง2คันเลยส่งเจ้าเดียวกันเลย
รุ่นนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ถัดมา เป็น โอ้บอกว่านางฟ้าก็ว่าได้เลยคันนี้ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้านะครับ L5018 รถปี62มาพร้อมกับชุดคีบครับตัวนี้ ชุดคีบ SGB 470ชุดคีบอ้อยแล้วก็มาพร้อมกับ อุปกรณ์ใบมีดดันดีน่านะครับ ตาช้าง คันนี้เปิดราคา 490,000 บาทนะครับสภาพสวยเดิม
490,000 บาท
490,000 บาท
ชุดหลังมีอะไรไหมครับ
ข้างหลังไม่มีครับมีแต่ถังถ่วง
ทวงหลังอ่ะ อ๋อ
รถ
ทางทวงก็ให้ไปเลย ติดรถไปเลยนะครับ
ซื้อมาไม่เคยไถนาครับคันนี้ ไม่ได้ซื้อผ่านมาด้วย
ชุดคีบแยกไหมครับ
ตัวคีบก็แยกครับ
แยกด้วยนะ
ตัวคีบก็สภาพสวยๆเดิมๆเลยตัวนี้100,000
100,000
ใช่
นี่ครับตราช้างด้วย
ตาช้างเลย 490,000ไม่ขายครับวันนี้เอา 450,000พอ
450,000 ลดอีกแล้วครับ
450,000 บาทขวดหลวม คีบไม่มีรอยปะนะครับ คีบไม่มีรอยดามไม่มีรอยเชื่อมครับ ครับ อ๋อ
ใส่เกียร์สูงไว้
ถัดมา มีรถเล็กราคาเบาๆย่อมเยาครับ รถไถนั่งขับในราคารถไถเดินตาม คันนี้อิสกิ ตัวนี้เป็น TS 2510 มาพร้อมกับตัวนี้มาตัวเปล่า ราคาเบาๆครับคันนี้ เป็น25แรง25แรง
39,000
39,000 สภาพเดิมๆเลย เครื่องดีมากคันนี้ เดี๋ยวให้ช่างลองสตาร์ทให้ดู25แรง 39,000 เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ common rail นะ เป็นเครื่องยนต์ common rail
ซูมไลออน มีรถเกี่ยวมาขายด้วยไหมครับ
เครื่อง รถเกี่ยวยังไม่มีเข้ามาครับตอนนี้
ยังเนาะ
เป็นรถใหม่นะครับซูมไลออนนะครับ ตอนนี้ก็50แรงตัวนี้ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ
100,000
ครับด้านหน้าผ่านหลังแต่ว่าตอนนี้รอราคาอุปกรณ์อยู่นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อโดยตรงนะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับในส่วนของราคาที่จะมีด้านหน้าของใหม่
มันมีกี่รุ่นครับไอตัวนี้
ก็จะมี50แรงมี70แรงมี100แรงแล้วก็130นะครับ
ครับ
ก็ไอ้พวกรุ่นใหญ่เดี๋ยวน่าจะประมาณช่วงปลายเดือนก็น่าจะมาลงละ นะครับสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามโดยตรง
รถเกี่ยวมีมาโชว์ไหมครับ
รถเกี่ยว ต้องรอดูสิ้นเดือนครับ
ครับผม
ครับผม แต่ว่าก็น่าจะมาช้าอยู่เพราะว่าน่าจะ
สนใจนะครับรถไถซูมไลออน
ซูมแล้ว
แล้วก็จะมีของ FM World ด้วย
ใช่ครับ
ติดต่อทางร้าน
ครับผมแล้วก็
นะครับได้เลย
อีกคันหนึ่ง L3408 คันนี้ตัวเปล่า
3408
เครื่องนิ่มๆเลยครับตัวนี้ จัดราคาพิเศษครับ99,000 บาท
99,000
ครับ
ตัวเปล่าเหรอครับ
ตัวเปล่าครับ
อันนี้ทำสีอยู่นี่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำสีเบลอยู่นี่นะ
ฮะ ครับ ด้านนี้ก็จะเป็น L3408 เหมือนกัน
L 34
อันนี้ก็กำลัง เช็คเก็บรายละเอียดอยู่ วิวทำสีให้ไหมเรียบร้อยครับ คันนี้ก็ อุปกรณ์3ชิ้นหน้าหลังโรตารี่169,000 บาท
169,000 บาท
ครับ
อุปกรณ์3ชิ้น
ใช่ครับ ก็เก็บลวดซึมเก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน
อันนี้กำลังทำอะไรครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะเชื่อมโครงไม้ดันอยู่ครับ
โครงใบดัน
ครับ
แล้วถอดตรงเนี้ยครับเห็นถอดตรงนี้
อ๋อตัวนี้ ถอดหัวฉีดครับ
อ๋อ
ครับ
169,000 บาท
ครับ รถโฟล์คลิฟต์ก็กำลังเช็คอยู่ โฟล์คลิฟต์ก็ 120,000
120,000
ครับ ตัวนี้เป็นตัว5 ตัน
5 ตัน
เครื่องเบนซิน ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับที่สาขา4นะครับรถก็ทยอยเข้าเรื่อยๆแล้วก็ขายออก ทุกวันครับ
ไอ้คันใหญ่ๆไปแล้วเหรอครับ
คันใหญ่ๆไปแล้วครับ
คันสีน้ำเงินฟังโน้น
คัน ยูโร90 แรง
ยูโร ครับไปแล้ว
ใช่ครับฝากไว้ด้วยนะครับทั้ง4สาขานะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับ มีหลัก FC เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะครับแล้วก็ FC ที่ติดตามนะครับฝากช่องด้วยครับ ช่องหมูเห่าเครื่องบินออกัสโปแล้วก็ช่องพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่าในช่องทางของ เรียวคลิปเนาะ
ครับผม
ครับผม ยังไงก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่สนอกสนใจนะครับผมขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขนะครับมีแต่สิ่งที่ดีหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับผมมันๆเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ